โอ้วายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้ววายตายแล้วครับสับปะคำนี่มันดุของเตยตายแล้ววายตายแล้วครับสับปะคำนี่มันดุของเตย ฮัลโหลคิตตี้แล้วก็โบเด
ก็กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อขายในตลาดนะครับผมภายในเกม Modern Warship นะครับผมว่าซื้อขายกันยังไงนะครับผมแล้วใช้อะไรซื้อนะครับผมสิ่งแรกเลยนะครับผมเราต้องมีเหรียญ Art Coin นะครับผมในการซื้อขายของในตลาดนะครับผม ซึ่งเหรียญ Art Coin เนี่ยนะครับผมสามารถเติมเอานะครับผมหรือว่าเก็บจากภารกิจดูโฆษณาก็ได้นะครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าตลาดก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าเข้ายังไงนะครับผมสิ่งแรกเลยนะครับผมเรากดไปที่สามขีดก่อนนะครับผมตลาดเนี่ยจะอยู่ตรงสมัครพรรคพวกนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับผมตรงสมัครพรรคพวกนะครับผมเราก็กดเข้าไปเลยนะครับผมพอเข้ามาที่หน้าตลาดแล้วนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าการซื้อของในตลาดเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่า อาจจะมีราคาขึ้นราคาลงต้องเช็คดูดีๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อของในตลาดนะครับผมแล้วก็การเช็คราคานะครับผมว่าเช็คยังไงนะครับผมโอเคนะครับผมต้องดูสิ่งที่เราอยากได้นะครับผมสมมุตินะครับผมผมอยากได้ เอ สองสอง นะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมเช็คราคานะครับผมสีเหลืองข้างบนนะครับผมคือราคาคนที่ยังไม่ลงนะครับยังไม่มีการขายนะครับผมส่วนสีฟ้านะครับผมคือราคาที่คนตั้งขายแล้วนะครับผมสมมุติผมจะเอาถูกสุดแล้วก็กดเข้าไปครับผมแล้วก็ทำการกดซื้อได้เลยนะครับผม อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขายของกันบ้างนะครับผมว่าขายยังไงนะครับผมสมมุตินะครับผมผมอยากขายเจ้าปลาดุก เอส เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด นะครับผมเรามาเช็คราคาก่อนนะครับผมว่าเขาขายราคากันยังไงบ้างนะครับผมสมมุติผมจะขายนะครับผมกดไปที่ขายนะครับผมแล้วก็จะมีการตั้งราคานะครับผมปลาดุกลำนี้นะครับผมผมจะขายในราคาห้าร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็กดไปนะครับผมแล้วเห็นปุ่มยอมรับไหมครับผมเราก็กดยอมรับไปเลยนะครับผมเป็นการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พอขายเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับบางคนนะครับผมอยากเช็คของว่าของที่เราขายไปเนี่ยนะครับผมเช็คยังไงนะครับผมกดไปที่ช่องสามนะครับผมนี่นะครับผมเราจะเห็นของที่เราขายอยู่นะครับผมส่วนของที่ขายออกไปแล้วนะครับผมเราสามารถกดดูได้ที่ช่องสี่นะครับผมนี่นะครับผมเป็นของที่เราขายไปแล้วเราได้เงินอ่า Art Coin มาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในการซื้อขายภายในเกม Modern Warship นะครับผมน้องๆก็ลองไปทดลองเรียนรู้เอานะครับผมย้ำนะครับผมว่าการขายของใน Modern Warship ในตลาด Modern Warship เนี่ยนะครับผมขายได้เฉพาะของ Battle Pass เท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย